สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะหนูแมรี่
สวัสดีค่ะคุณครูกวาง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศดีจังเลยนะคะ ลมพัดเย็นสบายเลย
ใช่แล้วล่ะค่ะ อากาศดีแบบนี้ที่กว้างๆแบบนี้ครูกวางนึกถึงการเล่นว่าวของไทยเราเลยค่ะ
ว้าว หนูแมรี่อยากเล่นว่าวบ้างค่ะ
ได้เลยค่ะ งั้นวันนี้เราไปเล่นว่าวกับเด็กชายเพไทยในนิทานเรื่องการเดินทางของลอจุฬากันค่ะ
เย้ ไปฟังนิทานกันเลยค่ะ ยามเช้าอากาศแจ่มใส วันหยุดทำอะไรดีหนา เด็กชายเพทายยิ้มร่า ชวนคุณตาทำของเล่นกัน คุณตายอดนักประดิษฐ์ ช่างคิดช่างค้นสรรหา ประดิษฐ์ว่าวน้อยชื่อจุฬา ภูมิปัญญาของเล่นแบบไทย
จุฬาน้อยลักษณะห้าแฉก ถูกแยกเป็นปีกและขา ไม้ไผ่ขึ้นโครงงามตา ลอยลิ่วขึ้นฟ้าแกว่งไกว เพทายเล่นว่าวลอยลม สุขสมรื่นรมหนักหนา สายลมกรรโชกพัดพา ว่าวจุฬาลอยพลิ้วติดกิ่งไม้
เพทายจึงออกแรงดึง เชือกตึงขาดลิ่วปลิวหาย เด็กน้อยสุดแสนเสียดาย จุฬาน้อยลอยไปตามสายลม
จุฬาน้อยลอยไปไม่พัก เจ้านกทายทักว่าไปไหน นั่นเพราะสายป่านขาดไป จุฬาน้อยลอยไกลไร้ทิศทาง ลอยไกลถึงฝั่งธารา เจ้าปลาแหวกว่ายสนุกสนาน ปลาวาฬตัวโตโอฬาร สดชื่นเบิกบานสำราญใจ ลอยผ่านสนามกีฬา เหินเวหาชมการแข่งขัน โอสนามกว้างใหญ่มหากาฬ ผู้คนร่วมงานเปรมปรีดิ์ ลอยล่องถึงหอนาฬิกา เวลาล่วงเลยเย็นย่ำ รีดริ่งเรไรเต้นรำ มืดค่ำคงจะไม่ดี อยากกลับบ้านแล้วลมจ๋า ช่วยพาไปส่งได้ไหม เด็กน้อยเพทายคงเศร้าใจ ที่ฉันลอยหายจากมา สายลมใจดีนำพา ช่วยเจ้าจุฬากลับบ้าน สิ้นสุดการเดินทางแสนนาน พักกายหน้าชานบ้านตา
เด็กชายเพทายยิ้มร่า ตาจ๋าว่าวจุฬากลับมาได้ คราวหลังถ้าจะเล่นสิ่งใด เพทายจะรักษาอย่างดี อ๋อ หนูแมรี่รู้แล้ว จุฬาคือชื่อของว่าวใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังมีว่าวปักเป้า ว่าวนก ว่าวปลา ว่าวงู ว่าวดุยดุย และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ซึ่งก็แตกต่างกันไปตามภูมิปัญญาแนวคิดและฝีมือในการประดิษฐ์ค่ะ
ครูกวางคะครูกวางประดิษฐ์ว่าวให้หนูแมรี่เล่นบ้างสิคะ
ได้ค่ะครูกวางจะลองพยายามดูนะคะ งั้นวันนี้เราสองคนต้องขอตัวไปประดิษฐ์ว่าวกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เย้ บ๊ายบาย